คันต่อไปอะไรดี111555ไม่รู้รถอะไรนะ ลองดู XT อะไรสักอย่างนะหุยคันนี้เท่ว่ะ สวัสดีครับผม JOETHz ครับ คลิปนี้มีเกม GTA เวอร์ชันมือถือมาแจกกันอีกแล้วครับทุกคนนะ ชื่อเกมอยู่ใต้คลิปนะครับ เราเอาชื่อไป search แล้วก็โหลดเล่นได้เลยนะครับเวอร์ชันนี้เสถียรเอาเรื่องนะครับ แล้วก็มี 2 เวอร์ชันใน 1 ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีเล่นกันนะ แล้วก็ในคลิปนี้มีโค้ดแจกด้วยนะครับทุกคนนะ เป็นโค้ดเสกรถนั่นเองครับ นี่รถเป็น 10 คันเลยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันเล่นยังไงนะครับ กดสตาร์ทตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็มันจะมี 2 โหมดนะครับ โหมดนี้ก็คือ Apartment Garage นะครับ ก็คือเราจะไปเยี่ยมชม garage ของเราได้ แล้วก็แต่งรถได้นะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการวาร์ปไปบ้านแฟรงกินนะครับ แล้วก็เสกรถแล้วก็ขับเล่นได้ในเมืองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโหมดแรกกันก่อนนะกันนะครับไปดูกัน นี่ สำหรับโหมดแรกนะครับ ทุกคนนะก็จะเป็นการเสกรถนะครับ นี่เลย เฮ้ยไม่ใช่สิ แต่งรถ <laughs> เสกรถที่ไหนวะนี่ เราจะมีรถให้ทุกคนมาแต่งแบบมันๆนะครับ นี่เลยรถโคตรเยอะนะครับ มีรถแฟรงกินด้วยคันหนึ่งนะครับ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นรถทั้งหมดที่เราสามารถแต่งได้นะครับ แต่มันเอาไปขับไม่ได้นะทุกคนนะ เหมือนแต่งเอามันเฉยๆนะครับ จากที่ผมลองเล่นดูนะ สมมติว่าเราจะแต่งคันนี้สีชมพูเนี่ยเราก็เดินเข้ามาแล้วก็กดตรงนี้ กดตรงนี้แล้วนะครับ เราสังเกตดูมันจะมีรูปกล้องนะครับ เรากดนะ มันก็จะมีวิวให้เราดูนะครับ หน้าหลังนะครับ นี่เท่ป่ะ แล้วก็ เราก็แต่งได้นะแต่งได้นะครับ สปอยเลอร์นะครับ แล้วก็ใส่สีได้ สีนี้ใส่ได้แบบ RGB เลยนะ นี่ว้า ได้แบบ RGB เลยนะ RGB อะไรเมื่อกี้ <laughs> อ่ะสีเขียวเข้มครับทุกคน แล้วก็สามารถเปลี่ยนบางจุดได้นะครับ แต่ก็แล้วแต่คันนะ อย่างเช่น กระโปรงหน้าเป็นสีหนึ่ง ส่วน body เป็นสีหนึ่งก็ได้นะ แต่ว่ามันแล้วแต่คันนะถึงจะทำได้เหมือนคันข้างๆใช่ปะ หลังคาเป็นสีส้มนะครับอ่ะ แล้วก็ กดตรงนี้นะครับ เพื่อ save แค่นั้นแหละนะสำหรับโหมดนี้เหมือนจะทำอะไรไม่ค่อยได้เยอะนะเดี๋ยวเราไปแต่งอีกสักคันนึงแล้วกันนะนี่อย่างเช่นคันนี้สองสีนี่ไงใช่ปะสีแดง สีอะไรต่างๆ สามารถเลือกได้ นี่ แล้วก็ตรงนี้อ่ะนี่สีดำทุกคน สีแดงเหมือนกันสีชมพูอะไรก็ว่าไปนะครับ เป็นแบบ RGB นะครับ สามารถปรับได้ นี่ แต่ก็เหมือนแต่งรถเฉยๆนะใส่สปอยเลอร์แล้วก็ทำสีเท่านั้นนะครับ แล้วก็เราไปดูอีกโหมดหนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่าโหมดนี้เหมือนจะแต่งรถเฉยๆนะ วิธีออกโหมดนะครับ กดไปที่ map เมื่อกี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่เกม แล้วก็เลือกไปที่ เมนูเลยนะทุกคนนะ นี่เห็นปะ มาปุ๊บมาปั๊บเลยทุกคนนะนี่ไม่นงไม่หน่วงอะไรเลยนะครับ เราเล่นโหมดที่2นะ Franklin Safe House นี่เลย นะ แล้วก็โหลดเข้าน่าจะเร็วนะ ถ้ามันไม่เร็วก็จะบอกว่าไม่เร็ว <laughs> อ่ะสำหรับโหมดนี้ครับเสกรถได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ เราเยี่ยมชมบ้านของแฟรงกินได้ทุกตารางเมตรเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่เข้ามาดูในห้องของแฟรงกินนะครับ นี่เลย ห้องแฟรงกินนะครับ อยู่หน้าบ้านนะครับ นี่รถซันโตส number one ว่าไปนั่นนี่มันรูปกับใครเนี่ยรูปกับสาวเหรอแฟรงกิน ก็ไม่ได้ค่อยเข้ามาข้างในนะครับมีอะไรบ้างเนี่ยในห้องมันอ่ะแล้วก็ในห้องแฟรงกินนะครับ ก็แต่งตัวได้ด้วยนะนี่ไง นะ แต่งตัวได้ครับทุกคนปรับหัวปรับหลังอะไรต่างๆ นะนี่ กดไปที่ ชื่อเลย นี่ใส่แว่นได้ด้วย กดไปที่ชื่อมันเลยนะครับ นี่ใส่หน้ากากได้ด้วยวะทุกคนเท่ป่ะ PUBG ก็มาอ่ะ <laughs> ให้เป็น PUBG ก็ได้วะทุกคนนี่ไงแล้วก็เสื้อยืดนะครับ นี่ แล้วก็กางเกงว่ะ อ่ะรองเท้าด้วย นี่ใส่หน้ากากดีกว่าไหมนี่หน้ากากแมว หน้ากากนกฮูกมานี่ แล้วเราก็จะติดหน้ากากนกฮูกไปเลยนะครับ จังหวะนี้เข้าอ่ะเฮ้ยเข้ากันเฉย เหลือแค่กางเกงใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรอ่ะ แล้วก็เยี่ยมชม ที่ ห้องของคุณป้าได้นะครับเดี๋ยวคุณป้าก็จะนอนอยู่ตรงนี้นะครับเห็นตลอดเลยทีเดียวเชียว อ่ะเดี๋ยวเราไปเสกรถกันครับนี่และโค้ดรหัสก็อยู่ใต้คลิปเลยนะ หรือว่าถ้าใครจะดูตามผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเสกให้ดูนะแต่ก็จะสุ่มเสกนะสัก 2-3 คันแล้วกันเนาะ นี่ออกมาข้างนอกครับเทจัด นี่ และก็ รถที่เราเซฟนะครับทุกคนนะมันก็จะมาโผล่ตรงนี้เลยครับนี่มันก็จะมาแทนรถตรงนี้นั่นเองเนาะนี่ไง รถที่เรากดเซฟเนี่ยมันก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนนะนี่ปกติมันจะเป็นรถของแฟรงกินสีขาวใช่ไหมแต่ว่า ถ้าเราไปกดเซฟตรงนั้นนะมันก็จะมาโผล่ตรงนี้นั่นเองเนาะง่ายๆนะครับนี่ก็กดขึ้นไปนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเสกรถกันนะเดี๋ยวหาที่โล่งๆกันก่อนแล้วกันนะครับนี่ แมปสวยอยู่นะ อ่ะ วิธีเสกรถครับง่ายจัดเลยนะกดไปที่ตรงนี้ กดไปที่รูปมือถือนะครับแล้วก็เลือกไปที่ กล่องข้อความเนี่ยนะกดออกใหม่ ออกใหม่ไม่ได้เหรออ่ะ กดไปที่สมุดรูปคนนี่เนาะรายชื่อเนาะแล้วก็กดไปที่ไข่ปลาฟ้าๆเนี่ยแล้วก็ใส่รหัสไปเลยนะครับ อันแรกนะครับเป็นรหัสใส่กระเป๋าทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองกดดู 444-888-666 นะครับนี่รหัสต่างๆอยู่ใต้คลิปนะแล้วก็กดโทรออก นี่เราก็จะได้กระเป๋ามาทุกคน <laughs> เอามาหนักหลังทำไมวะเนี่ยอ่ะแล้วก็ อันต่อไปครับมีรถแฟรงกินนะครับเราเสกบ่อยแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราเสก Infernus ดีกว่าทุกคนอ่ะ Infernus นะครับ 111 555 999แล้วก็โทรออกนี่ Infernus มาแล้วทุกคนว้าเท่จัดเท่จัด นี่โอ้โหแล้วก็เสกมาได้เรื่อยๆเลยนะเราจะเสกกี่คันก็ได้นะครับเวอร์ชันนี้แจ๋วจัดอ่ะ เอาอีกสัก 2-3 คัน คันต่อไปอะไรดีอ่ะ 111 555 999ครับมาดูสิคันนี้ เป็น FMJ ว่ะคันนี้นี่เฮ้ย เหมือนคันเมื่อกี้เลยว่ะเหมือนปะวะ เฮ้ยมาคันเดียวกันนี่หรือผมเสกผิดวะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวกันนะ เฮ้ยผมเสกผิดปะเนี่ยอ่ะกดใหม่ดิ ทำไมมันเสกมามันออกคันเดียวกันวะหรือผมเบลอหรือเปล่าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองเสกรถแฟรงกินแล้วกันนะมันจะได้เป็นคนละคันไปเลยนะ อ่ะ ฮึบ เออวะนี่ไงมันก็คนละคันอยู่นี่ แล้วเมื่อกี้ทำไมมันคันเดียวกันนี่กับ Infernus เนี่ยหรือว่าผมพูดผิดเหรอ <laughs> ขอโทษด้วยกันนะอาจจะเบลอทุกคนเลยอ่ะ เอาอีกสักคันเอาอีกสักคัน คันต่อไปอะไรดี 111 555ไม่รู้รถอะไรนะลองดู X X T อะไรสักอย่างนะหุ้ยคันนี้เท่ว่ะ ว้า XF นะครับ นี่มันคล้ายๆกันว่ะแต่ไม่ใช่เนาะข้างหลังมันนี่ไงคนละแบบเลยว่ะ และสมมุติว่าเราเสกออกมาเยอะเกินไปนะครับมันมีโค้ดรหัสแก้นะครับก็คือเราสามารถที่จะลบรถออกไปทีละคันได้นะครับตอนที่เราเสกมานะหรือว่าจะลบออกทั้งหมดทีเดียวเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาลบคันสีเขียวกันนะวิธีลบครับง่ายมากนะกดเหมือนเดิมเลยนะครับก็ใช้รหัส 111 555 000ครับแล้วก็กดโทรออกนี่ คันล่าสุดก็จะหายไปนะครับแล้วก็ถ้าเราจะลบออกทั้งหมดล่ะก็คือรหัสนี้ทุกคน รหัสก็คือ 111 666แล้วก็04ตัวนะทุกคนนะเพิ่มขึ้นมาอีก0 1แล้วก็โทรออกนี่ไง รถทั้งหมดก็จะหายไปนะครับทุกคนนะยกเว้นคันหลักนะ นี่อันนี้ก็จะเป็น วิธีเสกรถแบบง่ายๆนะครับเอามาอีกสักคันหนึ่ง เอาคันที่ยังไม่เคยเสกแล้วกันนะครับคันไหนดีเนี่ย นี่ไง 111 555 666เหมือนมันจะเป็น 111 222 333 44 555ไปเรื่อยๆนะ นี่ไงก็จะได้คันนี้มานะครับนี่ขึ้นรถได้เลยนะ นี่เห็นป่ะขึ้นรถได้จริงนะครับขึ้นดู เฮ้ยมีเพลงด้วยว่ะลงก่อนโอ้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ อ่ะนี่เลยครับทุกคนนะถ้าอยากเล่นก็ลองโหลดมาเล่นดูนะผมว่าเวอร์ชันนี้ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับแล้วก็ขับรถเล่นได้แบบยาวๆนะครับนี่เลยมันก็มี map GTA 5 ให้เล่นนะขับเล่นเฉยๆแหละเป็นประมาณนั้น อ่ะโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับลองไปหาโหลดไปเล่นกันดูนะชื่อคลิปเอ้ยไม่ใช่สิชื่อเกมอยู่ใต้คลิปเลยนะครับโหลดง่ายนะผมไปลองดูแล้วเอาชื่อไปใส่มันก็ขึ้นมาบึ้มเลยนะทุกคนนะอ่ะโอเคเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผมนี่ fan-made หมดทุกคนทำถึงอยู่นะเนี่ย